ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวละครของนิพานะครับ ที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุกคนนั้นออกจากโลกนิวรณ์ได้ และก็จะมาพูดถึงคนที่ใช้เดรัจฉานวิชานะครับ ที่กำลังไล่ล่าตัวละครนิพาเนี่ยและนำนิพานั้นมาติดในโลกนิวรณ์ พูดถึงข้อมูลประวัติตัวละครของนิพาก่อนนะครับ นิพานักเรียนชั้นมัธยมในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เธอเป็นเด็กที่ฉลาดและมีความสามารถรอบด้าน แต่ว่ามีร่างกายที่อ่อนแอตั้งแต่เด็ก นิพานั้นมีสัมผัสที่หก โดยความสามารถนี้จะรับรู้ถึงวิญญาณรอบๆตัวได้ สาเหตุมาจากตอนที่วัยเด็กนั้น นิพาจมน้ำแต่เคราะห์ยังดีที่พี่ชายของนิพาช่วยของเธอไว้ได้ทัน โดยสถานการณ์ที่เฉียดตายอย่างนี้นะฮะ เลยทำให้นิพาเนี่ยมีสัมผัสที่หกนั่นเอง หลังจากนั้นเธอก็ได้รับความสามารถนั้นมา ด้วยความสามารถนั้นมีพลังสัมผัสพิเศษทำให้เป็นที่ต้องการของผู้ใช้เดรัจฉานวิชาทั้งหลาย และหมายปองในพลังของเธอ และหาทางนำเธอมาอย่างนิวรณ์นะครับ ประวัติก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของนิพา แต่ว่ามันจะมีประวัติเพิ่มเติมออกมาอีกนะครับอ่าเพราะว่าทางทีมงานเนี่ย เขาให้ ข้อมูลประวัติไม่เหมือนกันนะฮะอ่าเดี๋ยวไปฟังประวัติเพิ่มเติมกันอีกนะฮะ อ่าก็หลังจากที่ นิพาเนี่ยติดอยู่ในนิวรณ์นะครับ ก็เจอกับภูตผีมากมายนะครับ นิพาเนี่ยออกมาจากนิวรณ์ได้นะครับ ด้วยความสามารถของเธอ และหลังจากนั้นเนี่ยนิพาก็ได้รับความสามารถใหม่อีกนะครับ เป็นการมองเห็นผีนะครับ และสัมผัสถึงวิญญาณนะฮะอ่า อันนี้ก็จะเป็นประวัติเพิ่มเติมนะครับ ทางทีมงานเขาให้ข้อมูลมาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สับสนอยู่นะครับ จากที่ประวัติเพิ่มเติมเนี่ยนิพานั้นสามารถออกมาจากนิวรณ์ได้นะครับ แสดงว่าในอนาคตเนี่ยนิพานะฮะน่าจะมีวิธีการในการออกโลกนิวรณ์นะครับพอหลังจากไทม์ไลน์เนี่ย ก็น่าจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับที่นิพานั้นถูกผู้ใช้เดรัจฉานวิชานะฮะและติดอยู่ในโลกนิวรณ์แสดงว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกับกันที่นิพาเนี่ยขึ้นรถเมล์นะฮะและตกสะพานนะครับน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าไอ้เจ้าคนที่ใช้เดรัจฉานวิชาคนนั้นเนี่ยมันเป็นใครนะฮะจากสถานการณ์ทั้งหลายนะครับแสดงให้เห็นว่า ติมเนี่ยน่าจะอยู่เบื้องหลังที่ทำให้รถเมล์นั้นตกสะพานนะครับ และที่ประวัติของนิพาเนี่ยบอกไว้ว่าเป็นที่ต้องการนะครับของผู้ใช้เดรัจฉานวิชา แสดงว่าติมเนี่ยเข้าขั้นแล้วนะฮะที่เป็นผู้ใช้เดรัจฉานวิชา จุดนี้เออน่าสนใจมากและน่าจะเป็นติมนะครับที่ต้องการตัวของนิพานะฮะหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นผู้ใช้เดรัจฉานวิชาคนอื่นก็ได้ ที่อาจจะไม่ใช่ติมนะฮะอาจจะมีเบื้องหลังอีกทีนึงก็คือแบบจะมีคนที่ใช้งานตัวละครของติมก็ได้นะครับเอออะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีเบื้องหลังอีกทีนึงอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าให้เดาเนี่ยก็คือเป็นที่ต้องการของผู้ใช้เดรัจฉานวิชานำเธอมายังโลกนิวรณ์นะครับเอ จุดนี้มันทำให้น่าสนใจว่าใครนะครับที่นำเธอมายังนิวรณ์ซึ่งคาดเดาก็น่าจะเป็นทีมนะฮะที่น่าจะอยู่เบื้องหลังที่ทำให้รถเมล์นั้นตกสะพานพุทธนั่นเองนะครับและทำให้ทุกคนบนรถเมล์นั้นติดในนิวรณ์และขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ ของตัวละครนิพานะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นยังไงสรุปแล้วเธอนี่ออกมาจากนิวรณ์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทางทีมงานเขาให้ข้อมูลมาไม่เหมือนกันนะฮะตรงนี้เลยเกิดความสับสนนิดหน่อย แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยตัวละครของนิพาสามารถออกมาจากนิวรณ์ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นคนละไทม์ไลน์กันเนี่ยก็แสดงว่านิพาเนี่ย เคยติดมาในนิวรณ์แล้วนะครับครั้งหนึ่ง และสามารถออกจากนิวรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านิพาก็น่าจะรู้วิธีการที่จะออกจากโลกนิวรณ์ได้นั่นเองนะฮะถ้าไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้นะครับนิพาก็น่าจะรู้วิธีการออกจากโลกนิวรณ์ได้นะครับและพาทุกคนเนี่ยออกจากนิวรณ์ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับนิพาเพิ่งเคยติดนิวรณ์เป็นครั้งแรกหลังจากที่เหตุการณ์รถเมล์นั่นแหละและนิพาก็สามารถออกจากโลกนิวรณ์ได้หลังจากนั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครของนิพานะครับที่ทางทีมงานนั้นเขาให้ข้อมูลมาไม่เหมือนกันนะครับผมเลยสับสนนะฮะว่าเออสรุปแล้วนิพาเนี่ยออกมาจากโลกนิวรณ์ได้หรือเปล่าก็อยากให้รับชมวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงนะฮะเพราะข้อมูลนั้นยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ